วัสดีค่ะ วันนี้เรามาห่มบายศรีกันเนาะสีขาวฟ้าเนาะ เราก็วัดเนาะ วัดแล้วเราก็ นั่นเลยเนาะเพราะว่าถ้าไม่วัดนี่แบบ ขึ้นบายศรีเนี่ยเขาจะไม่ เนาะไม่เสมอกัน เนาะห่มสีขาวก่อนเนาะ แล้วเราก็สีฟ้า นี่หวานสีหวานสวยมากเนาะ เราก็ห่มสามเนาะ วันนี้เราจะห่มสาม นี่สวยงามมากเลยอ่อนหวาน เนาะเราก็วัดจากดอกพุดมาแล้วก็นิ้วจิ้มไว้เนาะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นปุ๊บเนาะ เขาจะได้เสมอกัน ทุกนิ้วเนาะนี่ แล้วก็พับแบบ จีบหน้านางเนาะ ใส่สีฟ้าเข้าไป ฟ้าขาววันนี้มีริบบิ้นสีฟ้าขาว แล้วเราก็พับเนาะ เราก็พับฝั่งนี้เนาะเป็นสามเหลี่ยมเนาะ เพื่อจีบหน้านางเนาะ แล้วก็นิ้วชี้ดันขึ้นปุ๊บเนาะ ฝั่งนี้ก็พับเนาะเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็ เนาะ นิ้วชี้เนาะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนาะ นิ้วชี้ดันช่วย สวยหวาน สีขาวเราก็จิ้มมาร์ก นะให้เท่ากันทุกอันเนาะ เขาจะได้เสมอกันเนาะนี่ค่ะเนาะ เราก็พับเนาะ พับเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บเราก็ นิ้วชี้ดันขึ้น ให้เป็นจีบหน้านางเนาะ สวยหวานมากเลยนี่ นิ้วเขาก็จะเท่ากันเปียบเนาะ